ผมไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะอ่ะอ่ะ และนี่คือบนหลัง <laughs> นอกเหนือจากตรงนี้มีอีกปะ
มีอีกแต่ว่านี้คัดมาเฉพาะที่มันเหมาะกับร้านนี่
ตรงนี้ insert ไปแล้วฮะ มีทั้งหมดกี่ชิ้น
หลายพันอะ
ลงทุนไปเท่าไหร่
หลายแสนอะ
Raise a glass, you've made it another year.
อร่อยเลยอ่ะเลียจานได้ปะ
ได้อยากกินจานก็พอ
Have a laugh, crack a smile, even shed a tear.
คือคุณผู้ชมเข้าใจปะกิน fine dining อ่ะมันหงุดหงิดแล้วมันจะมาแบบจานเล็กๆแล้วมันอร่อยเราอยากกินอีกแต่เนี่ยคือ beyond เข้าไปอีกอ่ะ เล็กกว่าเก่า
Make a wish and don't forget to count the candles. Now we celebrate with cheer. Raise your glass to another year.
มารับน้องสายไปสิบห้านาที มาแต่รถติดมาก
Hello.
เออเออปกติไม่เรียบร้อยแบบนี้ใช่ไหม วันนี้พี่อ้อมแม่บอกว่าอะไร อย่าให้เละมาก
แม่บอกว่ากูเล็กจะมาแล้ว แล้วก็มาบอกอย่าแต่งตัวเละมาก
แล้วนี่เละไหมไหนดูสิไหนเละไหม
เละ
ผมไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะอ่ะอ่ะอ่ะไหนวันนี้เรียนอะไรมาบ้างคะ วันนี้ได้เรียนไหม
เรียน
วันนี้วันนี้เล่นอะไรมาบ้างคะ
เรียนค่ะ เอ่อเล่นกินแล้วก็กินแล้วก็กินค่ะ
กินอะไร
กินทุกอย่างที่โรงเรียนค่ะ กินทุกอย่างที่โรงเรียน แต่ว่าที่โรงเรียนมันมีครั้งหนึ่งที่บอยหิวมากแล้วว่ากินทุกอย่างที่โรงเรียนเหมือนแบบบอยกินไอติมสามชิ้นนะคะ เอ้ยสามแท่งอะค่ะ แล้วก็กินข้าวเหนียวหมูทอดประมาณสองห่อแล้วก็ <laughs> ลูกชิ้นห้าไม้แล้วก็ขนมจีบห้าลูก แล้วก็น้ำแล้วก็ยาคูสี่ขวด แล้วก็น้ำน้ำผลไม้อีกหนึ่งกล่อง แล้วก็ไมโลอีกหนึ่งกล่อง แล้วก็ เกี๊ยวสองห่อ มี
นาวากินไปเลยเยอะๆเนี่ยขนมเนี่ย เพราะว่าวันนี้ร้านที่กูจะพาไปมันเป็นแบบ อาหารแบบ จิ๋วๆอะ งงแล้วฮะเดี๋ยวรอดู อันนี้แม่สั่งให้กินคำเล็กๆวะ ไหนปกติกินไง ต้องอย่างนี้ ถึงแล้ว และหลังม่านนี้ครับผม มีร้านอาหารจิ๋วซ่อนอยู่ ไปลุย
Raise a glass, you've made it another year. Happy birthday. Have a laugh, crack a smile, even shed a tear. Because it's your birthday. Pop the cork.
และตอนนี้เราอยู่กันในร้าน Le Petit Restaurant นะครับผม อยู่กับพี่พลอยดาวนะฮะ นี่คือพี่พลอยดาว ซึ่งเป็นคุณเจ้าของร้านและเป็นเชฟด้วย ซึ่งที่ผมบอกว่าเป็นร้านอาหารจิ๋วอะเพราะว่าแบบพวกจานชามหม้อไหกะละมังกระทะทุกอย่างตรงเนี้ยเป็นเครื่องครัวที่ใช้ได้จริง แล้วก็มาพร้อมกับไฟนี่คือใช้ไฟจากอะไรอะ
เทียนเทียน
อ๋อใช้เทียน ก็คือจะเป็นร้านอาหารจิ๋วแบบร้านอาหารจิ๋วโดยเชฟจิ๋วๆคนนี้นะฮะที่เขาจะมารังสรรค์เมนูที่เจ้าของอธิบายหน่อยสิ
อ๋อเมนูวันนี้เป็นอาหาร home cooking สไตล์ญี่ปุ่นค่ะก็เลยชื่อว่า
อืมเป็น home cooking สไตล์ญี่ปุ่น
เหมือนชื่อคอนเซปต์ว่าโอคาเอรินาไซมันแปลเป็นว่า Welcome Home ก็คือยินดีต้อนรับกลับบ้าน
อ๋อ
อ่าเพราะอาหารเราจะเป็นความแบบมีความ home cooking ทำง่ายๆน่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่น
นี่คือเมนูใช่ไหม เมนูก็จิ๋วอ่ะคุณผู้ชม
เล็กมาก
Raise a glass, it's time to have some fun. Happy birthday. Yeah.
โคตรน่ารักเลยอ่ะ แล้วแบบไม่เหมาะกับเล็กเลยที่แบบตัวยังกระตึกแล้วก็แบบมาอยู่ในหน้าที่แบบนี้อ่ะ
อันนี้ก็เป็นกระชอนจริง
เนี่ย อะไรเงี้ยคุณผู้ชมมันเป็นอะไรที่แบบ
Tea, cream and sugar. Is it time to open presents? Friends and loved ones gather near.
นอกเหนือจากตรงนี้มีอีกปะ
มีอีกแต่ว่านี้คัดมาเฉพาะที่มันเหมาะกับร้าน
ตรงนี้ insert ไปแล้วฮะ นั่นก็เยอะมากแล้วนะก็คือยังแต่ยังมีอีกเหรอ
มีอีกมีอีก
มีทั้งหมดกี่ชิ้น
หลายพันอะหลายพันแน่ๆหลายแสนอะ
ลงทุนไปเท่าไหร่
โอ้
เป็นพันชิ้นหลายแสนไม่จริงอ่ะ ไหนอวดตู้เย็นหน่อย เขาอยากอวดตู้เย็นให้เขาอวดตู้เย็นหน่อย
อยากอวดตู้เย็นมากเพราะว่าตอนที่คิดจะทำร้านนะคะก็ยังคิดว่าแบบ
อวดกล้องเลยฮะอวดกล้องเลย
ร้านเราจะเป็นยังไงดีนะอะไรเงี้ยจนแบบไปเจอตู้เย็นคือมีครัวในใจแล้วเป็นทรงนี้แต่ว่ายังแบบยังไม่เป็นรูปเป็นร่างแต่พอไปเจอตู้เย็นแล้วรู้สึกว่าแบบนี่แหละคือสิ่งที่มันทำให้ร้านเรา
อืม
complete
วัสดุคือเป็นแบบสแตนเลสอะไรอย่างงี้จริงๆเลยเหรอ
เหล็กจริงเลยเพราะว่าคนทำเป็นคนญี่ปุ่นแล้วเขาเป็นงานเหล็กจริงๆเป็น miniature ที่เป็น metal จริง
ยกเว้นแค่ว่ามัน
ๆเย็นไม่ได้
ให้ความเย็นไม่ได้
เราก็เอาไปแช่เย็นก่อนแล้วเราค่อย
สนนในราคา
สามหมื่นแปดพันเยน
แพง
แพงกว่าตู้เย็นจริงอีก
Raise your glass, I think we've had too much to drink. Happy birthday, one day you're
แต่เล็กว่าพาลูกๆ พาเด็กๆมาเนี่ยวันนี้เล็กตั้งใจพานาวามาเพราะว่าแบบนี้เลย เพราะว่าแบบนาวาต้องชอบแน่ๆ ผู้ใหญ่มามันก็ถือว่าย้อนวัยนะ แล้วก็แบบมันมันเป็นอีกหนึ่ง experience พูดงี้ดีกว่า เราจะได้มาดูเชฟพลอยดาวเขาทำอาหารด้วย
อันนี้เป็นชีสเราไป glaze กับยูสุมิโซะค่ะ แล้วก็เอามา burn นิดนึง
นี่ไม่ใช่แบบธรรมดาธรรมดานะ แล้วดูส้อมคุณผู้ชม
ใช่
แม่งเอ้ย อืม มันชีสแบบ
อร่อย
หอมมิโซะ คือคุณผู้ชมเข้าใจปะกิน fine dining อ่ะมันหงุดหงิดแล้ว มันจะมาแบบจานเล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ย แล้วมันอร่อยเราอยากกินอีก แต่เนี่ยคือ beyond เข้าไปอีกอ่ะ เล็กกว่าเก่า เอาแค่จานแรกก็รู้แล้วว่าพี่พลอยดาวไม่ได้ทำแบบแค่เอาชีสมาเผาเฉยๆ แต่ว่านี่มันมีการเอาไปหมักกับมิโซะอะไรก่อนนะอร่อยเลยอ่ะ
มิโซะใช่
เลียจานได้ปะ
ได้ อยากกินจานก็พอ จานที่สองค่ะ มันนากาอิโมะย่างโชยุกับเนย ทานคู่กับใบชิโซะบด
ไหนใบชิโซะ
ไอจุดม่วงๆเนี่ย
ไหนจุดม่วง
เล็กแต่ทรงพลังนะ มันเปรี้ยวลองดู
อืม แต่นี้อร่อยอ่ะ โอ้ยอยากกินจานใหญ่อ่ะ
อร่อย
คือเป็นมันมันแบบ feel คล้ายๆมันแก้วกับกรอบๆแล้วก็แบบมีแบบความมันๆของเนย แล้วก็ไอ้ซอสม่วงๆคือใบชิโซะบดก็เปรี้ยวๆมาตัดกันนะ ซึ่งเนี่ยมันเล็กแค่เนี้ยคุณผู้ชมแต่เราสามารถรับรู้ได้ถึงสิ่งเหล่านั้นหมดเลย
อยากให้ส่องดูรายละเอียดก่อนทานนะคะ
นี่แล้วที่เนี่ยน่ารักมากนะ ก็คือเขาจะมีแว่นขยายไว้ให้ด้วยลืมบอกไปเลยว่ามีแว่นขยายไว้ให้ส่องดูรายละเอียดต่างๆของอาหารแต่ละจานอืมนี่มีแบบไชเท้า
ใช่
มีชิกุวะ มีปลาแผ่น
มีคอนยาคุด้วย
อ๋อ คอนยัก
มีฮัมเปงด้วย
เฮ้ย รสชาติคือโอเด้งจริงเลยอ่ะ นี่ อืม
ยกหม้อ
แล้วคือช้อนอะลงไปไม่ถึงก้น โกยไม่ได้ด้วย และนี่คือ ปวดหลัง <laughs> เบคอนเห็ดเข็มทองกุ้ยช่ายมาครบนะครับเครื่อง มันคือเส้นอะไรอะครับ นี่อร่อยอะเนี่ย
เส้นอุด้งแต่ว่าเราเราหั่นเป็นเส้นเล็ก
อ๋อเหรอ นี่คือเส้นอุด้งเอาไปทำให้มันเป็นเส้นเล็กอีกเหรอ
ๆใช่
นาวาเป็นไงมั่งรสชาติ
อร่อยมากเลยค่ะ
คือไม่รู้ว่าพอให้น้อยหรือว่าเพราะอร่อยอะมันเลยอร่อย เข้าใจปะ
เออ
เอามาต่อไปจะเข้า main course ละ เป็นแฮมเบอร์ก
ก็หนึ่งใน experience ของร้านเรานะคะ นอกจากจะมาทานอาหารแล้วเราก็จะให้ทุกคนได้ลองทำอาหารจิ๋วด้วย
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารของอาเล็กครับผม รู้สึกเป็นยักษ์ปะกูเป็นยักษ์ปะอันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
หมูหมู
อ๋อเนื้อหมู
เพราะว่าเหมือนบางคนไม่ได้ทานเนื้อวัวก็เลยทำ วัน ก็เลยทำ วัน เนี่ยทำลายข้าวของคุณลูกค้า
นี่สุกยัง
ยังยังให้มันเกรียมก่อน
ระวังตะหลิวงอระวังตะหลิวงออย่ากดแรง
เออ ออกแรงแบบไม่ นั่นแหละนั่นแหละหมูเนี่ยเขาไปผสมกับเกล็ดขนมปังแล้วก็เครื่องเทศทำเบอร์เกอร์นะฮะ เสิร์ฟมาพร้อมกับบรอกโคลีและแครอทราดด้วยซอส demi-glace ลุย ไม่หั่นเหรอคะ ใช้มีดหน่อยสิ กินแบบมีอารยะหน่อย
มีดมีดหั่นไม่ได้ กินเลย
อืม ซอสอร่อยอ่ะ มันกินแล้วแบบ อยากกินชิ้นใหญ่อ่ะ ซึ่งไม่มีชิ้นใหญ่ให้กิน
ไม่มี
แบบนี้รับครั้งละกี่คนเนี่ยลูกค้า
สี่
รับได้สูงสุดสี่คนใช่ไหม
เพราะว่าสเปซมันได้แค่นี้เพราะถ้าเยอะกว่านี้มันจะไม่เห็นครัวแล้วไง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเด็กต่ำกว่าห้าขวบไม่คิดเงินค่ะ
นาวากี่ขวบ
สี่ขวบค่ะ
สี่ขวบค่ะ
With you, the sun is shining twenty-four seven. Cause when we're
ของหวานอย่างแรกนะคะ เป็นโทฟุพุดดิ้งทานกับน้ำเชื่อมคุโรมิตสึจากโอกินาวานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้โรยด้วยผงถั่วเหลืองคั่ว
เรา เอ้ยสวย เฮ้ยเก่งนะเนี่ย
If I be a shooting star, you make a wish.
แล้วที่น่าปวดใจขึ้นไปอีกก็คือ
เล็กมาก
ช้อนส้อมเล็กลงไปอีก เป็นช้อนส้อมของหวาน นี่คือช้อนสำหรับของคาว ซึ่งเราใช้ไปแล้วนะฮะ และนี่คือช้อนสำหรับของหวาน โอเคมันยังยังเราเล็กลงไปอีกนะ
Ooh, and from the fields of flowers you chose to pick me.
You're spreading sugar on my misery, and I don't fake this kind of feeling, never felt
เป็นเนริคิริค่ะ เป็นวากาชิแบบญี่ปุ่น มันจะเป็นเหมือนเวลาเราถ่ายมัทฉะมันจะเห็นเป็นแบบเอ่อขนมที่เป็นรูปต่างๆที่เขาปั้นเป็นรูปต่างๆอ่ามันจะเป็นถั่วขาวผสมกับแป้งข้าวเหนียว
อ่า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 
And I know it's true, the way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you.
เออมันอร่อยดีเนาะ อุ้ยต้องมันต้องกินกับชาเขียว
And hold it tight just like you do. Feel so good, so
อืม
กลิ่นชาเขียวชัดมากกลิ่นชาเขียวหอมมากเลยอ่ะนี่คือชาเขียวจากโตเกียวเกียวโต
เกียวโต
เป็นชาเขียวจากเกียวโต
ใช่
อ่ะร้าน Le Petit Restaurant นะครับผมก็เป็นร้านที่เรียกว่ามันกำเนิดมาจากแค่พี่พลอยดาวเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบสะสมเครื่องครัวจิ๋วๆตั้งแต่กี่ขวบชอบตั้งแต่กี่ขวบ
ค่ะ จิ๋วจิ๋ว ตั้งแต่แบบเจ็ดแปดขวบเลยอะประถมเลยอะเล็ก
แต่เล็กเคยได้ยินว่าการเปิดร้านอาหารจิ๋วเนี่ยเป็นความฝันอย่างหนึ่งของพี่พลอยดาวเลย
ๆเหมือนพอมันสะสมเยอะๆแล้วมันแบบเราดูคนเดียวเราไม่เราก็สนุกแต่ว่าเราอยากให้คนอื่นได้เล่นกับเราด้วยอะ
อื
แล้วก็พอมาเป็นลูกคนเดียวไม่รู้จะเล่นกับใครอะ
ม อ๋อเป็นลูกคนเดียวไม่รู้เล่นกับใคร
แล้วพอโตแล้วด้วยก็แบบเพื่อนก็เลี้ยงลูกหมดแล้วก็เลยแบบอยากหาที่ที่แบบเอาของเรามาให้คนได้เล่นจริงๆเหมือนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำเป็นร้านอาหารขึ้นมา
อืม อ่า น่ารักมากคุณผู้ชมเล็กว่าใครนะที่อยากแบบเสพประสบการณ์อะไรเงี้ยซึ่งอย่างวันเนี้ยขนาดเล็กมาทำงานเล็กมาถ่ายเงี้ยเล็กยังสนุกมากไปด้วยเลยนาวาสนุกไหม เพราะฉะนั้นใครที่อยากมานะผม
จองได้ทาง ไอ จี
อ่า
ค่ะ
จองเท่านั้นไม่มี walk in นะผมบอกได้แต่ว่ามันเป็นร้านลับๆร้านเนี่ยอยู่โซนทองหล่ออ่ะยังไงก็ฝากด้วยครับ Le Petit Restaurant ของพี่พลอยดาวแล้ววันนี้ก็ต้องมีผลงานให้ฝากไหมคะน้อง ฝากละครแม่ไปสิ
อ๋อ
เออเออ
สืบแล้วหมอระบาดทุกวันจันทร์อังคารค่ะ
เออสืบลับมรบาทครับผมละครของพี่อ้อมทางช่องสามนะฮะทุกวันจันทร์อังคารอ้าววันนี้อาหารของเล็กมีความสุขมากครับผมได้ทั้งพี่พลอยดาวนะฮะแล้วก็น้องนาวา มาร่วมสนุกกันในวันนี้ อี พี ต่อไปเป็นไง อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้อาหารของเล็กเรื่องที่เราจริงจังพูดสิ
อาหารของอเล็ก
ห้าสี่สาม
อาหารของอเล็กเรื่องกินแล้วจริงจัง
เออวันนี้ไปก่อนครับผม
บาย
So good, so good.